พิ่งคลอดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วทุกคน แล้วก็มีแบบคนแรกที่มา
ตามมาหาถึงที่เลย
อันนี้เป็นสถานที่ลับนะยังไม่บอกว่าที่ไหนแต่ว่า
ทำ5 นาทีเมาส์10 นาทีถ่าย TikTok 20 นาทีนะคะ
พี่หมอพาสวย สวัสดีค่ะ นี่จะบอกว่าเพิ่งคลอดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วทุกคน แล้วก็มีแบบคนแรกที่มา
ตามมาหาถึงที่เลย
เพราะว่าแบบเดี๋ยวนางจะมีงานใช่ไหมนางก็
ใช่ค่ะ
ต้องการความมั่นใจอีกแล้ว
ก็ วันนี้ตอนแรกก็ส่งรูปหาคุณหมอแหละ แล้วก็หนูคุณหมอจะรู้หนูชอบแบบเข้ามาเช็ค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 ตลอดสุดท้ายก็เลย
เออ อ่า
คุณหมอก็เลยถ้างั้นก็มาหาถึงที่แล้วกัน จะได้แบบว่าทำให้มันถูกจุดอะไรอย่างนี้
เออเออเออ อันนี้เป็นสถานที่ลับนะยังไม่บอกว่าที่ไหนแต่ว่า <laughs> เป็นที่เป็น
เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่สาขานี้เลย
ใช่เพราะปกติอ่ะก็คือจะแบบไม่ค่อยได้รับสาขาอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้คือใกล้บ้านมากๆทุกคนเนี่ยเขาต้องถาม ค่อยบอกนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราไปจัดการก่อนทำง่ายๆอันนี้คือแบบไม่ได้ใช้งานคนท้องอะไรคนคลอดเลยนะคือง่ายมากจริงแบบนิดหน่อยนิดหน่อย
จริงคุณหมอแข็งแรงมากนี่เพิ่งหลังคลอด1 อาทิตย์
เออ เดี๋ยวคนอย่าแบบไม่ต้องแผ่ผมกันมาไม่ต้องขนาดนั้นเอาแบบว่าสบายๆนะเออแต่ว่าก็เช็คให้ได้ยิ่งแบบว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะสวยเร็วได้แค่ไหนเพราะว่าใช้หน้าด่วนอีกแล้วอะ
ใช่ ใช้หน้าเดินตลอดเลย
ตลอดเวลาโอเคค่ะโอเคค่ะได้เวลานะคะในการจัดการกับปัญหาวันนี้ก็คือเราจริงให้ปัญหาหมอพี่หมอมาว่าเนี่ยเขารู้สึกว่าข้างนี้ไม่มั่นใจนางบอกว่านางนอนข้างขวาด้วยแก้มันจะเหมือนเยอะชอบกลับมาตอนแรกแก้จนแบบดีแล้วแล้วก็กลับมานอนตะแคงเหมือนเดิม
กล้ามเยอะ ใช่ค่ะ
แล้วโบอาจจะหมดฤทธิ์ด้วยซึ่งแบบฉีดไปเมื่อปลายปีที่แล้วอ่ะในวันนี้เราเอาแบบเห็นผลเร็วรวดเร็วเดี๋ยวจะแบบใช้เวทมนต์ลิฟต์หน้าฝั่งนี้ขึ้นนิดนึงฟึบแล้วก็เก็บแบบกรอบหน้าให้แค่นี้เองแล้วเดี๋ยวก็สวยพร้อมออกงานนะจ๊ะ
ติดนอนตะแคง เวทมนต์ ใช่ค่ะ
โอเค เจ็บปะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่หรอกฟิลเลอร์เนี่ยจะไม่เจ็บเลยแต่ว่าถ้าเป็นโบจะแสบจริงอ่ะหนูเอ๊ะตอนนั้นหมอเคยซ่อมคางว่าใช่เพราะว่ามันจะเบี้ยวไปหนึ่งฝั่ง
คางไม่เท่ากันเหรอ ยังไม่เคยทำคาง
ไม่แต่นิด
คางเจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บมันเหมือนกันอันนี้นิดเดียวเพราะว่าพอดีเห็นตรงนี้มันบุ๋มแล้วคางมัน
เสียวดีค่ะ
เห็นไหมตอนแรกตะกี้เราไม่ได้ถ่าย before ไว้ปากข้างนี้จริงๆจะดอกกว่าข้างนี้เยอะแล้วพอทำมันจะลิฟต์เนี่ยแล้วรอยพับตรงนี้คือรอยนอนทับเลย
นอนทับมีผลนะ
ใช่ใช่
มีผลมีผล
เออ
เป็นคนชอบนอนตะแคงอ่ะ
เดี๋ยวลองยิ้มแรงๆดูสิเห็นไหมแก้มหายไปแล้วเห็นไหม เออแล้วตอนแรกที่เราคอมเมนต์ก็คือรู้สึกว่าตรงนี้มันเยอะ
ใช่
ใช่แล้วเดี๋ยวพอโบเสร็จเดี๋ยวเราเก็บกรอบก็เสร็จแล้ว
งานเร่งค่ะงานเร่ง
งานเร่งด่วน อ่ะนอนเดี๋ยวเราทำต่อกันไป ฟิลเลอร์เยอะมากข้างนี้จะเนียนเยอะ
อ๋อ
ค่ะ โอเคค่ะเสร็จแล้ว
ให้ดูก่อนนะ
5 นาที ไม่ขาดไม่เกินถ้าไม่เมานี่
ทำ5 นาทีเมาส์10 นาทีถ่าย TikTok 20 นาทีนะคะ
โอเคแต่ว่าเราเก่งนะเราถ่ายแค่20 นาทีแล้ว
ค่ะ
ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน
อ่ะอันนี้ก็คือแก้ปัญหาจะบอกว่าจริงๆอันนี้ก็เห็นแล้วนะว่าขอบหน้าขึ้นแล้วหน้าเล็กข้างหนึ่งนี่ก็คือแบบเป็นเรียกว่าใครอยากได้อะไรเร่งด่วนอะฉีดมันช่วยเร็วสุดจริงๆ
วันนี้คุณหมอเลยทำฟิลเลอร์ให้เพื่อ
ฟิลเลอร์โบ
ยกขึ้นใช่
ลิปข้างนี้ฟิลเลอร์หน้าข้างเดียวเพราะว่าหน้าไม่เท่ากันแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการทำโบกรอบหน้าเพื่อทำให้ขอบหน้าคมชัดนะคะแก้เหนียงด้วยนี่ โอเคเราไปอัปเดตความสวยกันนะคะ